สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่ขอท้าน้องสองคนนะครับ ให้ทำเมนูอะไรก็ได้จากน้ำผึ้ง The Sun Honey ของพี่นะครับ ภายใน 5 นาที น้องคิดว่าน้องทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
รับคำท้าพี่นะ
ค่ะ
5 นาทีนะ ขอน้ำผึ้งหน่อยครับ
ค่ะ
นี่นะครับน้ำผึ้ง The Sun Honey ของพี่นะครับ น้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไย
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกคน อันนี้จะทำเป็นเมนูอะไรเหรอครับ
น้ำผึ้งมะนาวค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา
น้ำผึ้งมะนาวโซดา น้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับ
ค่ะ
นี่น้องใส่มะนาวลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ ก็จะแบบ ให้มีความแบบเหมือนมิ้นท์ด้วย ก็จะใส่
อ๋อ อันนี้คือใบอะไรเหรอครับ
ใบโหระพาค่ะ
อ๋อ โหระพา เพิ่มความสดชื่นเนาะหอมสดชื่น
ค่ะ ให้มันมีกลิ่นออกมาก่อน
ตัดเกลือเล็กน้อยนะครับ
เยอะแล้ว แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ
เอาละน้ำผึ้ง The Sun Honey ของเรามาแล้วนะฮะ
ใส่เยอะๆ แทนน้ำเชื่อมค่ะ
สวยไหมครับสีน้ำผึ้ง
สวยมากค่ะ
เป็นไงฮะ
มัน
สีเหลืองทองอมฤตนะครับ
ค่ะ อุ้ย
น้ำผึ้งลงไปแล้วครับทุกคน
น้ำผึ้งข้นมาก
อันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้เกรดพรีเมียมเลยนะครับ
โอ้น้ำแข็ง
ที่แรกตอนใส่น้ำผึ้งเสร็จกำลัง
พอพอพอ
จะแซวเลยว่าอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ก็จะใส่สไปซ์แทนโซดาค่ะ
อ๋อใส่สไปซ์แทนโซดา
ค่ะ
คือถ้าโซดาเนี่ยเขาจะมีแค่ความซ่าอย่างเดียวถูกไหมแต่สไปซ์นี่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากเขาจะซ่าแล้วเนี่ย จะมีความหวานอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว้าว อุ้ยสีสันใช้ได้เลยนะครับทุกคน
ค่ะ เดี๋ยว
อ๋อเช็คนะฮะ พี่ต้องหลบไหมเนี่ยตอนเราจะเช็ค
โอ้ <laughs> หลบก็ดี
หลบก็ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเราถอยนิดนึงดีกว่านะฮะ
ใส่เลยใส่เลย
อันนี้เป็นอะไรเหรอครับ
เป็นเจลลี่ค่ะ แบบท็อปปิ้งค่ะ
เยลลี่ อ๋อ
เวลาดูดมันก็จะขึ้นไปตัดกับน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
โอเคครับ
โอ้ ล้นเลย
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร5 นาทีนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจน้องๆด้วยนะครับ เพราะว่าแข่งกับเวลานะครับ5 นาที โอเค
เออ
โอเค ชื่อเมนูอะไรนะครับ
น้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ
จินนี่น้ำผึ้งมะนาวโซดานะฮะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
เสี่ยงดวงดูค่ะว่าอร่อยไหม
เสี่ยงดวง อันนี้อร่อยซ่าๆครับทุกคนเหมือนแบบว่ามันมีความซ่าของสไปซ์แล้วก็หวานของสไปซ์กลิ่นหอมน้ำผึ้ง มีความสดชื่นอยู่นะครับแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยมะนาวบางๆอร่อยมากครับเพราะฉะนั้นนะฮะ5 นาทีน้องทำได้นะครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยคร
เยั
บ ขอบคุ้ณ